อ่ะ
ระเบิดมา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับผมทุกท่านนะครับผม
ระเบิด
เราก็จะผ่านจุดอ่าตรง
ระเบิด เออ
อ่าต้นมะเดื่อยักษ์นะครับผมเข้าไปด้านในตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เอฟซีนะครับ
ระเบิดตาเลย
อ่ะไปกันเลยนะครับผม
ไปเลย
เราจะไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันนะครับผมว่าเป็นยังไงมุกตามุกตาเดี๋ยวหล่นลงไปข้างล่างลูก
มันลงมาไม่ได้นี่
อ่ะนะครับผมส่วนพื้นนะครับผมอันนี้จะเป็นสนมเนาะครับ อันทางใต้จะเป็นน้ำนะครับผม เอฟ ซี นะครับก็ตามตำนานเนาะนะครับ เดี๋ยวบันไดลูกอยู่ไหม
ไปดูด้วย
ไป
ไปต่อ
ไปต่อ
สวยมาก โอ้โห
เอาเอา ต้นไม้นะครับผมแต่ละ ต้นเนาะนะครับผมน่าจะอายุหลายร้อยปีเลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับทางนี้ไปไม่ได้นะลูกไปต้องไปทางนี้ไปแล้ว
ไม่ต้องไปข่าวจุ้ง
อ่ะ
เดินก่อน
เอาคือสิย่างไปไกลแค่วัน กลับขึ้นมาคือเก่าสิ
ออกทางนี้ ยาวไปออกทางนี้เนาะ
มันสิได้กลับขึ้นมาของเก่า
ดู
มาเร็ว
มุกตาระวังนะลูกระวังตกหล่นตรงนี้นะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับ
ร้อน
โอ้ยร้อน
ขา
<laughs>
เ
เสื้อสวยงาม
อ่าตอนนี้นะครับผมจะถึงตรงที่ห้ามส่งเสียงดังว่าสันนะครับ
มันจะมีสัตว์
กระโลกกระโลกแม่หนูกระโลกด้วย พ่อหนูนี่กระโล
ไหนโอ้กระรอก
ก
มุกตารู้จักกระรอกด้วยโอ้กระรอกใหญ่มากเหรอลุง
ใหญ่มากอ่ะ ใช่
อ่ะ
มาหลายกับบูรณะไปแล้วแม่เอ้ย
ดูดิ ไม่ใหญ่มากไม่สัตว์ตัวด้วย
โอ้มีสามตัวด้วยเหรอลูก
ใช่
ใหญ่มากมีสามตัวด้วย
ใช่
โอ้แสดงว่าจะถูกสามตัวด้วยเนี่ย
ไอ้สามตัวด้วยตัวไหนล่ะหนู ฮะ
ฮะตัวไหน
ตัวไหนบอกยายสิ
ตัวไหนมุกตา
ได้สามตัวด้วย
<laughs>
บอกยายสิถ้าเห็นตัวไหนน่ะ
แสดงแสดงแสดงว่าผู้ใดมานี้ได้สามตัวเลยแต่เนี่ย
ค่ะค่ะสาธุ ถึงหมดแน่แม่เนาะ
ยังว่าอยู่แม่ อ่านะครับผมก็เนาะนะครับผมก็วันนี้ก็มาเอาบุญไปฝาก เอฟ ซี นะครับผมทุกท่านเลยนะครับผมทุกยอดผู้ติดตามช่องมุกตาพาเพลินเด้อนะครับผมพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเนาะ
ทุกคนว่า
นะครับ
มาทุกที่นี่ให้ถูกสามตัวหมดทุกคนนะ สาธุว่าได้รางวัลที่หนึ่งเอาสามตัว
ตอนนี้แม่กับลูกนะครับผมก็เดินอยู่ด้านหน้านะครับผม เอฟ ซี นะครับ เราจะอ้อมไปตรงที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผมครับ
แม่เดินไหวแล้ว นี่นะต้นไหนนี่ต้นไหว
ครับ ต้นอะไรลูก
ต้นนี้เนี่ย
ตาวตาว
เต่านี่ค่ะ
ต้นตาว
ไอ้นี่ นี่ค่ะไอ้นี่ค่ะกุกุกุ
<laughs>
ไอ้วิ่งมามาไอ้วิ่งมามาไอ้วิ่งมามา ไอ้วิ่งมามา ไอ้วิ่งมามาไอ้วิ่งมา มาวิ่งหมามา ครั้งนี้ ครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งดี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 ดูถ่ายหนังด้วย ถ่ายหนังถ่ายหนัง
อ่าตอนนี้ถึงแล้วนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
ถึงแล้ว
นี่เลยมุกตามุกตาเสียงดังลูกเงียบเงียบเงียบ
น้ำนั้นเปียก
ครับครับไป
น้ำเปียก
ไอ้ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวจะพามาดู
น้ำ
นะครับผมก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับผมที่ได้มาเจอ นะครับผมสถานที่จริงเลยนะครับผม อ่า
มันยืน มันยืน มันยืน
มาอยู่มาบ้านดิ
อืม หนูมีอะไร
ไม่เห็นว่าใต้สะพาน
น้ำน้ำจิกด้วย
อ๋อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังตรงที่เราเข้ามานะครับผมก็จะเป็นที่ที่เราเดินรอบนะครับผมจะให้เดินชมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศที่คำชะโนดเนาะนะครับผมภาพบรรยากาศต่างๆนะครับผมอากาศร่มรื่นนะครับผม เอฟ ซี นะครับ เย็นสบายเนาะนะครับ แล้วก็มีอ่า เพิ่นมารักษาความปลอดภัยด้วยนะครับผม ตามจุดแต่ละจุดนะครับผมก็จะมีรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับผมได้ ดูแลทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาสักการะนะครับผมพ่อปู่ศรีสุโธนะครับผมที่คำชะโนดเนาะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับผมทุกยอดผู้ติดตามเลยนะครับช่องมุกตาพาเพลินนะครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับ